ทำความเห็นให้ถูกทิฏฐิ ไม่ดำริติฉาพาสับสน รับผิดชอบชั่วดีเป็นสีตน ด้วยแยบยลโยนิโสมโนกรรม
จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส เพราะห่างไกลมลทินสิ้นทรัม เกิดสว่างกลางใจไม่มืดดำ มีเมื่อแสงธรรมส่องแทรกชำแรกทรวง แม้ชีพหลับดับขันธ์วันลาโลก ย่อมไร้โศกสุขสันต์บนชั้นสวง ด้วยนึกตรึกถึงธรรมช้ำแด่ดวง จึงก้าวล่วงอบายคลายทุกข์เอ่ย วันนี้เราไปพบกับพระมหาจารย์มหาธีรธรรม ธัมมธีโร ปท9และพี่เณรนาบุญ พี่เณรวิณเณอษ์กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ ขอสวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9ทุกรูปและสาธุชน ผู้ใฝ่ในการฟังธรรมทุกท่านนะ วันนี้โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9พระภิกษุสามเณรนับ170รูปบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ในส่วนของสาธุชนทำทานศีลภาวนาอันใดหรือบุญใดมีประมาณเพียงใดเกิดขึ้นมีประมาณเพียงใดขอเราเหล่าท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกัน ให้โควิดมาลายสูญไปจากโลกให้ทุกคนแข็งแรง ร่ำรวยอายุยืนเป็นสัมมาทิฏฐิที่บริบูรณ์สร้างบุญสร้างบารมี ดุจพระโพธิสัตว์เจ้านิพพานปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญสาธุ ก็วันนี้ให้ลูกเณรมากล่าวทักทายกล่าวกาเลนะธรรมสวนังการฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่งเราก็ลูกเณรได้พูดถึงอานิสงส์ซึ่งจะได้จากการฟังธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เป็นต้นว่าได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง สิ่งที่ฟังแล้วย่อมทำความเข้าใจให้มากกว่าเดิมใจย่อมผ่องใส โดยที่สุดแม้ลาโลกบุญที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรมก็จะทำให้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ซึ่งก็ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็เป็นช่วงเวลาของการฟังธรรม สำหรับปกิณกะสารธรรมที่เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ก็คือ คุณค่าของคนอยู่ที่ไหน เรา เคยตั้งคำถามไหม ว่าเราเนี่ยแพงไหม และเราจะทำอย่างไรให้เรานี่แพง นะฮะคำว่าคุณค่า คำว่าราคานี่ มันแตกต่างกันอย่างไร ก็ มีลูกเณร นาบุญ ลูกเณรวินเนอร์มา ช่วยเทศแล้วก็จะเล่า ชาดกอะไรก่อนแล้วอาตมาก็จะมาในช่วงท้ายเช่นเดิมก็เชิญติดตามตามติด จากลูกเณรทั้งสองเลยครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกๆรูป สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกรูปนะครับ และขอเจริญพรคุณโยม ผู้หน้าใสใจสว่าง กระจ่างด้วยออร่าแห่งบุญบารมีทุกท่านนะครับ สามเณรชื่อสามเณรนาบุญ
สามเณรชื่อสามเณรวินเนอร์ครับ
เรื่องพระเทวทัต เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ได้ปรารภถึง ได้การถวายสูงค่าคือผ้าจากเมืองคันธาระ ที่ถวายแก่พระเทวทัต ตรัสพระคาถานี้ว่า อนิกะ สาโวเป็นต้น
มีช่วงหนึ่ง อัครสาวกทั้งสอง คือ พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร พร้อมด้วยภิกษุ และบริวาร ได้พากัน จาริกจากพระเชตวันไปยังกรุงราชคฤห์ ชาวราชคฤห์ก็มักทำทาน ชอบปรับปรุงดูแลพระภิกษุ สามเณร วันหนึ่ง พระสารีบุตรเมื่อได้รับภัตตาหาร และฉันภัตตาหารเสร็จ พระสารีบุตรก็ได้แสดงธรรมนี้ว่า
บุคคลให้ทานเอง ไม่ชักชวนให้ผู้อื่นทำทาน บุคคลนั้นย่อมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ แต่ว่าไม่มีบริวาร
บุคคลให้ทานและชักชวนผู้อื่น ก็ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติและบริวาร
บุคคลไม่ให้ทานเองและไม่ชักชวนให้ผู้อื่นทำทาน บุคคลนั้นย่อมไม่สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และบริวาร
บุคคลผู้ชักชวนผู้อื่นทำทาน แต่ตัวเองไม่ทำทาน ย่อมมีบริวาร แต่ไม่มีโภคทรัพย์
อุบาสกคนหนึ่งฟังแล้วคิดว่าสร้างสาเหตุให้ได้สมบัติทั้งสองนั้นจึงนิมนต์พระสารีบุตรไปรับภัตตาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น ท่านต้องการทำบุญกับภิกษุจำนวนเท่าไร พระสารีบุตรถาม
ถ้าอย่างนั้น พวกท่านจงนำของต่างๆมารวมกันในที่เดียว พวกเราจะหุงต้มในคราวเดียวกัน ยังมีชายอีกคนพอทราบข่าวการถวายทาน ก็มอบผ้าจากแคว้นคันธรัฐที่มีค่าประมาณ100,000ให้แก่อุบาสกนั้นแล้ว บอกว่าหากมหาทานของพวกท่านยังขาดอะไร ก็จงบอกเรามาเถิด
ก็บังเอิญครับ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องในการถวายทานนั้น ฝูงชนรวมกันถวายถึงประชุมกันเพื่อลงมติเพื่อจะถวายผ้าสงฆ์นี้แก่ใคร อีกฝ่ายหนึ่งมีข้อว่าควรถวายแก่พระสารีบุตร อีกฝั่งหนึ่งก็ลงมติว่าให้ถวายแก่พระเทวทัต เพราะพระเทวทัตนั้นท่านเคยทำงานมงคลและอวมงคลต่างๆ แต่พระสารีบุตรนั้นจาริกแม้แล้วก็ผ่านไป เนื่องจากผู้เห็นว่าควรถวายแก่พระเทวทัตมีจำนวนมากกว่า อุบาสกนั้นจึงถวายผ้าแก่พระเทวทัต พระเทวทัตเมื่อได้ผ้าก็นำไปตัดเย็บเพื่อย้อมนำมาห่ม
ฝ่ายชาวเมืองครั้นเมื่อเห็นพระเทวทัตใส่ผ้ากาสาวะสูงก็พากันติเตียนใหญ่ว่าพระเทวทัตรูปนี้นั้นใส่ผ้าไม่เหมาะกับตน ก็พอดีมีภิกษุรูปหนึ่งจาริกไปในทิศต่างๆมีความปรารถนาจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมืองจาริกผ่านกรุงราชคฤห์ได้ยินเสียงเล่าลืออย่างนั้น ดังนั้นเมื่อไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทูลเรื่องนี้ให้ได้ยินมา
พระศาสดาจึงตรัสว่า พระเทวทัตที่ใส่ผ้าอันไม่สมควรแก่ตน ไม่ได้ใส่ผ้าที่ไม่สมควรแก่ตนเฉพาะชาตินี้ อดีตชาติก็เคยใส่ผ้าที่ไม่สมควรแก่ตนมาแล้ว
ครั้งหนึ่งนายพรานด้วยจะล่าช้างเพื่อจะเอางาไปขาย วันหนึ่งเห็นช้างโขลงหนึ่งได้เดินผ่านหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยคุกเข่าพอพ้นไปก็ลุกขึ้นเดินไปคิดว่าจะพบล่าช้างแต่ในวันนี้แสนจะยาก พรานป่าได้มีอุบายว่าถ้าเราไปลักจีวรตอนที่พระปัจเจกพุทธเจ้าไปสรงน้ำอยู่เราก็จะปลอมตัวเพื่อไปสามารถฆ่าช้างได้
เขาเอาผ้ากาสาวพัสตร์ไปคลุมตัวไว้ เมื่อช้างผ่านมา ก็เห็นว่าพราหมณ์คนนั้นไม่ใช่นายพราน แต่เป็นพระอรหันต์ ช้างจึงไม่ได้ทำร้าย และพอเชือกสุดท้าย นายพรานที่ปลอมตัวมาเป็นพระอรหันต์ก็จะซุ่มทำร้ายทุกวัน หัวหน้าฝูงจึงคิดว่า ทำไมช้างเราหายไปเยอะจัง จึงได้แอบสังเกต นายพรานเมื่อเห็นช้างเชือกสุดท้าย ก็ม้วนผ้ากาสาวพัสตร์เก็บไว้ แล้วพุ่งหอก ไปยังช้างพระโพธิสัตว์ เหมือนเคยแต่ ช้างที่ผ่านๆมา ช้างพระโพธิสัตว์ เมื่อรู้ว่านายพรานจะพุ่งหอก จึงไหวตัว หลบได้ทัน และได้จับหอก ปากลับคืน
ช้างนั้นเมื่อเห็นผ้ากาสาวะ ตน ญาติถูกท่านฆ่าใช่หรือไม่ ใช่แล้วจ้ะนาย พราหมณ์ตอบ
ช้างพระโพธิสัตว์ จึงว่า ท่านกระทำกรรมหนักแล้ว ท่านนุ่งห่มด้วยผ้าอันไม่ควรแก่ตน แถมท่าน ยัง เที่ยวฆ่าสัตว์เดรัจฉาน บุคคลใด ผู้ยังกิเลส ดุจน้ำฝาด ปราศจากธรรมะและสัจจะ จะนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ บุคคลนั้น ย่อมไม่ควร
ส่วนบุคคลผู้ใด ฆ่ากิเลสดุจน้ำฝาดแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ บุคคลนั้นย่อมควรที่จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะ วันนี้สามเณรได้ข้อคิดว่า นิสัยนั้นมันติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ เหมือนพระเทวทัตที่มีนิสัยหลอกลวงช้าง และนิสัยผู้ยกตัวเป็นใหญ่ พวกเราก็ต้องมีนิสัยดีๆกันนะครับ
ส่วนสามเณรได้ข้อคิดว่า คนเรานั้น จะดีจะชั่ว อยู่ที่ ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว
สุดท้ายนี้คุณโยมตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนาสีเรสนิจังวุฒา
ปัจจา
ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
ยุวันโน
สุขังพรัง ขอให้คุณโยมมีอายุขัยยืนยาว ร้อยการฝน วันนะงามเลิศล้นผ่องชวี สุขสดสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วกล้าสู้การงาน ปฏิภาณหารกล้าขนานับ ธนทรัพย์เนืองแน่นเป็นแก่นสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเทอญ
อ้าวสาธุอนุโมทนาบุญลูกเนนวินเนอร์ลูกเนนนาบุญด้วย ก็มาใน หัวข้อคุณค่าของคนอยู่ที่ไหน ซึ่งหัวข้อนี้ก็ ตั้งเอามาจากรายละเอียดที่อยู่ใน เรื่องซึ่งก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล หลวงพี่เทวทัตท่าน ก็เนาะเป็นคน มักใหญ่ไฟสูงท่านนี่ถือว่าเป็นตัวจี๊ดจ๊าดในพุทธกาลทีเดียวท่านจะมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยก็ ในส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นภาพว่าท่านนี้ก็ ต้องการที่จะใช้จีวรที่ประณีตใช้จีวรที่มีราคามาก ซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระอาจารย์ พระใช้จีวรที่ประณีตใช้จีวรที่มีราคามากได้หรือ ก็ต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าห้ามใช้ใช่ไหม ก็ไม่มีฮะพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามใช้หรือพุทธเจ้าก็ไม่ได้ระบุว่าพระภิกษุต้องใช้จีวรที่ประณีตมีค่ามากๆนะก็ไม่ได้ระบุไว้ ประเด็นคือว่าในส่วนของการทำบุญของญาติโยม ญาติโยมอยากจะทำคือระดับของการทำทานนะโยม ทาสทานสหายทานสามีทานทาสทานก็คือว่าเราใช้ผ้าอะไร นะฮะผ้าที่มันหยาบผ้าที่มันเกรดต่ำผ้าที่มันใส่ร้อน เราก็เอามาเย็บย้อมเป็นจีวรถวายพระนี่เรียกว่าต่ำกว่าเรา หรือสหายทาน เราใช้ผ้าเกรดอะไร ผ้าเนื้อผ้าประมาณไหนประมีดประมาณไหนราคาเท่าไหร่เราก็ ไปหาผ้าเนื้อประมาณนั้นที่เราใช้เอาไป ตัดเย็บย้อมทำจีวรถวายพระ หรือเราใช้ผ้าเสื้อ กางเกงอะไรในเนื้อผ้าเกรดประมาณนี้ แต่ว่าเราก็อยากจะได้บุญเยอะเราก็ดูซิว่ามันมีผ้าที่ ทำเป็นจีวรแล้วมันไม่ยับได้ไหมทำเป็นจีวรแล้วเย็นสบายไหม ทำจีวรแล้วหน้าหนาวมันห่มแล้วอุ่นด้วย มีไหมเราก็ไปดูศึกษาในตลาด เราก็แต่ว่าราคามันแพงกว่าที่เราใส่นะแต่ว่าเราอยากจะได้สามีทานคือประณีตกว่าที่เราใช้อยู่ เราก็ไปดูผ้าตรงนั้นมาตัดเย็บย้อมถวายพระ ซึ่งก็ปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ผ้าที่มาจากแคว้นคันธละนั้นเป็นผ้าเนื้อดีประณีตแล้วก็ราคาสูง ญาติโยมได้มาก็นึกอยากจะทำบุญเนาะก็เลยเอาไปทำบุญแล้วก็หลวงพี่เทวทัตท่านก็คุ้นเคยกับพระกลุ่มนี้ แต่ว่าท่านก็พรรษาการเอ่ยความเป็นภันเตความเหมาะสมท่านก็ยังไม่ได้ ท่านก็เลย ให้ ญาติโยมมาถวายท่านแล้วท่านก็มาใส่มาห่มมาอะไรก็เป็นที่ปรากฏโจทย์ขานกันว่าพระเทวทัตท่านก็ไม่เหมาะนะ ก็ เรื่องนี้ไปถึงพระพุทธองค์พุทธองค์ก็ตรัสว่าเทวทัตท่านก็ นี่แหละในชาติที่มันผ่านมาท่านก็ห่มจีวรไม่เหมาะกับตนเหมือนกัน ก็คืออดีตชาติก็เกิดเป็นนายพราน ปลอมเอาจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วขโมยมานะฮะมาคลุมตัว อยู่ข้างทางช้างมันเดินไปเดินมานะฮะเอาฉมวกพุ่งช้างตายทีละเชือกทีละเชือก แล้วก็สุดท้ายก็ได้ช้างพระโพธิสัตว์นี่จับได้คาหนังคาจีวรเลยนะว่าเนี่ย โอ้นายพรานทำอย่างนี้แต่ว่าช้างโพธิสัตว์ท่านก็ มีความเมตตาแล้วก็ท่านเคารพในผ้ากาสาวพัสก็ปล่อยไป แต่ประเด็นก็คือว่าพระเทวทัตเนี่ยอดีตชาติท่านก็มีนิสัยอย่างนั้นประพฤติตนไม่เหมาะสมใช้ผ้าที่ไม่ถูก พอมาในปัจจุบันแม้ท่านจะทำตัวอย่างนั้นแม้ท่านจะรู้สึกว่าญาติโยมถวายท่านมานะก็ไม่ถือว่าถูก ซึ่งตรงนี้ก็ใน ประเด็นของคุณค่าของคนอยู่ที่ไหนพระเทวทัตท่านต้องการที่จะมีอะไร ท่านต้องการที่อยากจะมีดูดีดูเป็นพระอาจารย์ ดูสูงส่งเนาะดูแบบน่าเคารพเลื่อมใสดูภูมิฐานน่ะ ท่านก็เลยต้องไปใส่จีวรที่มีค่ามากแบบโอ้โห ดูหน้า เลื่อมใสเป็นรูปปมาณิกาไปแต่ท่าน ไม่รู้ตัวเอง อาตมาก็เลยมาตั้งเป็นประเด็นพูดคุยในวันนี้ว่า คุณค่าของคนอยู่ที่ไหน ญาติโยมในส่วนของเราเองเนาะเราเนี่ยในภาษาปัจจุบันเขาต้องคุยกันว่า ทำยังไงให้เราดูแพง <laughs> ทำยังไงให้เรามีราคา แต่งตัวยังไง วุฒิการศึกษาประมาณไหน พูดยังไงให้ดูแพง ซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นมุมโลกโลกเนาะก็ไปศึกษาเอาแต่ว่าไอ้คำว่าแพง ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องคุยกันเยอะหน่อยในวันนี้ ในมุมโลกโลก ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ใครจะเป็นคนที่มีราคาแพง ใครที่จะเป็นคนที่มีคุณค่ามาก คนคนนั้นจะต้อง มีความสามารถมีความกล้ามีความเก่ง อย่างเช่นในมุมโลกโลก มี เรื่องเล่ามีทหาร จีนคนหนึ่งนะฮะ เดิมทีก็ <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เป็นโรคซึ่งรักษาไม่หาย ก็ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีแหละก็ต้องตาย ก็เรียกว่านับวันถอยหลังเลย อยู่ต่อมาก็ทางการจีนก็ ออกประกาศตามหาชายแมนๆ ออกบวชเอ้ยไม่ใช่ออกสงคราม ออกสงคราม ท่านนี้ก็คิดว่าเราก็ไม่เท่าไหร่เราก็ต้องตายแล้ว อยู่ไปก็ รอวันตาย ชีวิตไม่มีคุณค่าออกไปสู่สนามรบดีกว่า ก็เลยลงชื่อสมัครไปออกสนามรบ แล้วก็ การที่เขามีสุขภาพอย่างนั้นไม่เท่าไหร่ก็จะตายแล้ว เขาเป็นทหารหาญที่อยู่แนวหน้าและไม่กลัวตาย ภาษาจีนก็เรียกว่าไม่เกียรสูไม่รู้ถูกหรือเปล่า ไม่กลัวตาย นำทหารรบนะฮะฆ่าฟันอริราชศัตรู เรียกว่าบุกไปถึงไหนเนี่ยเขาก็เป็นแนวหน้าทะลวงฟันฟึบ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 ไปถึงนั่น เพื่อนทหารหาญที่มาด้วยเนี่ยก็ฮึกเหิมตามไง แต่ในใจเขาเนี่ยคือเฮ้ย สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย สู้ดีกว่าก็เลยสู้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 ไม่กลัวตาย จนทำให้การสงครามในครั้งนั้น เกิดชัยชนะชิตังเม แล้วก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติ อย่างยิ่งสำหรับกองรบสำหรับนายพลผู้นำทัพ ในวันเฉลิมฉลอง เรียกว่าในทางพระเราก็เรียกว่าพิธีมุทิตา <laughs> พิธีมุทิตาสการะ ก็โอ้โหให้ของขวัญอะไรกันยกใหญ่และทหารคนนี้แหละที่ไม่กลัวตายเนี่ย ได้รับรางวัลพิเศษเลย ท่านในฐานะที่เป็นทหารผู้ เป็นแนวหน้า ฝ่าฟันยังกล้าหาญไม่กลัวตาย ข้าในฐานะนายพลผู้นำทัพครั้งนี้ ท่านอยากจะได้รางวัลอะไรบอกข้ามา ทหารท่านนั้นก็บอกว่า ผมอะไม่เท่าไหร่ผมก็จะตายแล้ว เพราะว่าผมเป็นโรคประจำตัวนี้นี่ ผมก็เลยลุยเต็มที่ แต่ว่าโรคนี้ถ้าจะรักษาเนี่ยก็ต้องใช้ ตังค์เยอะ ก็เลยว่าหมดปัญญาที่จะรักษา ข้าเป็นนายพล สมบัติมีตั้งเยอะท่านเป็นคนของประเทศท่านมีคุณค่าท่านมีราคาท่านแพงมากนะ เอา จะดำเนินการของงบแผ่นดินนะฮะรักษาให้หาย แล้วก็จัดการรักษาจนนายทหารท่านนี้ หายไปจากโรค และก็ หายไปจากกองทัพ คือจากเรื่องนี้จะบอกพวกเราว่า เพราะความที่มีความสามารถในทางโลกนะฮะเพราะความที่มีความกล้า เพราะความที่ว่าแก้ปัญหาให้สังคมให้ โลกได้นี่แหละชีวิตเราเลยมีคุณค่าเห็นไหมเอ่ย แต่ในส่วนของพระพุทธศาสนา ชีวิตเราจะมีคุณค่า คุณค่าของคนอยู่ที่ไหน ก็คือ คนดีที่โลกต้องการนั่นเอง คนดีที่โลกต้องการคืออะไรบ้าง ไม่โง่ ไม่แสบ ไม่แล้งน้ำใจ สามไม่นะฮะ ไม่โง่ ไม่แสบ ไม่แล้งน้ำใจ ไม่โง่ก็คืออะไร มีสัมมาทิฏฐิ มีความรู้เรื่องบุญ เรื่องบาป พระคุณพ่อแม่ มีชีวิตหลังความตาย มีสัมมาทิฏฐิ ความรู้เหล่านี้เนี่ยมั่นคง พอเรามีความรู้เหล่านี้มั่นคง มีความเชื่อเรื่องศีลธรรมมั่นคงนะ เราก็ จะเป็นคนที่ ไม่แสบ คือจะตั้งใจ ทำบุญ ละบาป วงเล็บก็คือรักษาศีลห้านั่นแหละ คนที่รักษาศีลห้าได้ ก็คือเป็นคนที่โลกต้องการ เป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับ สังคม เมื่อเราสร้างคุณค่าให้กับสังคม เราก็จะเป็นคนที่มีคุณค่า เรียกว่าอยู่เพื่อตัว อยู่ชั่วลมหายใจ แต่อยู่เพื่อสังคมไซอยู่คู่ฟ้าดิน ประเด็นต่อไปคือ ไม่แล้งน้ำใจ ไม่แล้งน้ำใจนี้คืออะไรฮะ ก็คือ ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตา เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละ พูดเพราะยกย่องชมเชย ไม่ขัดคอยอตะบัน ให้กำลังใจคนอื่น เป็นคนสร้างประโยชน์ คืออัตถจริยา เป็นคนที่ช่วยเหลืองาน ช่วยเหลือผู้คน แล้วก็สมานัตตา ก็คือมีความดีทั้งสามนะ ตั้งแต่ทานปิยวาจาอัตถจริยานี่เสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่านะโยมนะ จะต้องไม่โง่ ก็คือรักบุญกลัวบาปนั่นเอง จะต้องเป็นคนที่ ไม่แล้งน้ำใจ ก็คือเป็นคนที่รักษาศีล ไม่แสบขออภัย เป็นคนที่ไม่แสบก็คือรักษาศีล ไม่แล้งน้ำใจก็คือมี เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่พูดเพราะ เป็นผู้ที่ มีประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็ความดีเหล่านั้นเสมอต้นเสมอปลาย ในมุมโลกโลก คำว่าคุณค่า คำว่าราคาเนี่ย ก็อาจจะมุ่งไปที่ว่ามีความสามารถ เป็นคนที่ ฐานะดีเป็นคนที่มีสภาพคล่องทางการเงินเป็นคนที่ เป็นผู้มีชื่อเสียงเป็น นักปกครองนักบริหาร นั่นก็ถือว่าเป็นมุมที่ก็ต้องมีแหละแต่ว่าถ้ามีแล้วก็ต้อง อยู่ในโหมดที่โลกเขา ไม่ทำให้ชาวโลกเดือดร้อน แต่ในมุมของพระพุทธศาสนา ในมุมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะต้อง ดูให้ออกบอกตัวเองให้ได้ว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่านะโยมนะไม่โง่ไม่แสบไม่แล้งน้ำใจชีวิตเราก็จะมีคุณค่า และคุณค่านี้ถือว่าเป็นคุณค่าแท้ ไม่ใช่คุณค่าเทียมคุณค่าแท้จะติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติเราเหนื่อยเพื่อสร้างคุณค่าตรงนี้ขึ้นมาและคุณค่านี้จะเป็นของแท้ติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติภพชาติต่อไปเราก็จะเอาไปใช้ได้อีกไม่เหมือนพระเทวทัตเนี่ยฮะท่านมีแค่คุณค่าเทียมแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ หลอกๆเป็นคนที่ไม่จริงเห็นไหมฮะเป็นนายพรานก็ไม่จริงพอมาเป็นพระก็เป็นอย่างนั้นเราก็อย่าเป็นอย่างนั้นเลย วันนี้ก็สมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ก็ขออานุภาพพระรัตนตรัย บารมีแห่งการแสดงธรรมและฟังธรรมของญาติโยมให้ทุกท่านมีดวงปัญญาเป็นคนที่เห็นคุณค่าแท้ของตัวเอง ได้เข้าถึงธรรมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปนิพพานะปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญ